เยอะมาก คือกำจัดมาทุกวิธีแล้วอะขนแบบหยิกๆอะเหมือนขนขาผู้ชายอะมันไม่ได้แล้วอะคือมันแพงแบบหลักหมื่นอะซึ่งราคาไม่ไหวจริงๆเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเยอะมากๆ คนแบบคนเยอะจริงๆ ตอนนี้มันยังขึ้นอยู่เลย คนตอนนี้นะคะกลับมาแล้วนะคะกับช่อง W ไข่มุก ก็คือเป็นชื่อช่องอันเดิม แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วเป็น pearl jewelry มันเป็น pearl jewelry ก็คือเราชื่อไข่มุกใช่ไหมแล้วไข่มุกเป็นเครื่องประดับก็เลยเป็น pearl jewelry แค่นั้นเองง่ายๆ เพราะว่าไม่ชอบชื่อช่องอันเดิมเพราะว่ามันแบบเหมือนมันทุกอย่างเป็น W ไข่มุกไข่มุกไข่มุกหมดเลยอ่ะ ก็เลยโอเค งั้นเปลี่ยนเป็น pearl jewelry ดีกว่า แล้วก็คิดว่าตอนเนี้ยตอนนี้เรียนจบแล้ว ตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะกลับมาทำช่อง YouTube นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าจะมีเวลาไหม ตอนแรกอาจคิดว่าเรียนจบแล้วก็แบบว่าก็จะหางานนั่นนี่ทำแล้วก็ทำช่อง YouTube ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เราสมัครแอร์ไปแล้วเราก็ได้แล้ว ตอนนี้กำลังรอเป็น train แอร์ที่ไต้หวัน ถ้ามีเวลาก็อาจจะถ่ายแบบว่าไปที่เที่ยวที่กินในไต้หวันอะไรอย่างนี้ ว่าเดี๋ยวรอติดตามดูส่วนสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนอ่ะจะกังวลเรื่องขนใช่ไหม เป็นคนที่แบบว่ามีขนเยอะมาก คือกำจัดมาทุกวิธีแล้วอะกำจัดตั้งแต่แบบมมปลายมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเลย อันดับแรกเริ่มด้วยการโกนก่อน น่าจะเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนทำกัน พอโกนแล้วก็มันจะแข็งถูกป่ะแล้วมันขึ้นไวมากมันต้องโกนโกนโกนตลอด มันก็เลยแบบเปลี่ยนวิธีก็เลยไปเจอกันแว็กก็คือวิธีที่สองก็แว็กไปประมาณสามปีได้แต่ว่ามันก็ขึ้นมาปกติแล้วมันขึ้นเป็นแบบแบบบางๆก็จริงใช่ไหมแต่ว่ามันขึ้นเป็นขนแบบหยิกๆอะเหมือนขนขาผู้ชายอะอะไรประมาณนั้นเลยเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอะพอขึ้นมหาลัยอะไรเงี้ยมันจะมีแบบมูสกำจัดขนอะที่เป็นแบบสเปรย์อะไรสักอย่างอันนั้นคือวิธีที่สามก็ใช้มูสอะไรอย่างงี้ปกติ แต่ขนมันก็ยังขึ้นมาปกติอยู่ดีอะมันก็แบบมันก็ยังไม่หายไปแล้วมันก็เป็นขนที่ขึ้นมาแบบเหมือนตอนที่เราแบกอะก็เลยตอนนั้นประมาณแบบปีสองมั้งก็มาเจอที่ Laser ใช่ไหมก็เลยไป search หาเลเซอร์ขนขาแขนขนรักแร้ราคาเท่าไหร่คือขนรักแร้ไม่เท่าไหร่ไม่แพงมากแต่ขนขาขนแขนอะคือมันแพงแบบหลักหมื่นอะแล้วใช่ว่าแบบเลเซอร์คอร์สเดียวมันจะหมด ซึ่งราคาไม่ไหวจริงๆ ก็เลยโอเคไปหาวิธีอื่นก็แบบไปเจอในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม มันก็เป็นเครื่องเลเซอร์ขนด้วยตัวเอง แล้วก็ไปเจอมา เราจำไม่ได้ว่าซื้อช่วงไหน น่าจะปีสาม ก็คือตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพอดี เราก็เลยไปซื้อมา ซึ่งเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ไปดูรีวิวดูอะไรนู้นนี้มา เราก็เลยซื้อมา คือเป็นตัวนี้ อันนี้ไปหามาเลยเนี่ย กล่อง คือมันนานมากแล้วอะ พอเปิดกล่องมาเราจะไม่ได้ว่ามันมีหน้าตาไงแต่ว่ามันจะเจอตัวเครื่องข้างใน ก็คือตัวเครื่องเดี๋ยวเราหยิบมาให้ดู ก็จะมีอันนี้วิธีใช้ มันจะมีหัวด้วยกันสามหัว ก็คือหัวเล็กหัวกลางแล้วก็หัวใหญ่ แล้วก็จะมีบอกว่าแบบสีผิวประมาณไหนควรยิงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบความถี่ในการยิงช่วงแรกๆ นี่คือตัวเครื่องทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช็อต แล้วเขารับประกันหนึ่งปีหรือสองปี อันนี้เราไม่แน่ใจ เพราะว่าแบบซื้อมานานมาก ก็เลยแบบไม่ชัวร์เท่าไหร่ตัวเครื่องหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มีหัวเอ อันนี้เป็นหัวเล็ก แล้วก็หัวขนาดกลาง หัวขนาดใหญ่ ก็คือที่เราใส่ตรงนี้ ก็คือเราสามารถถอดเปลี่ยนแล้วก็ทำความสะอาดได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ซึ่งแบรนด์นี้จริงๆแบบเขาดังมากๆ ก็เห็นรีวิวเยอะแล้วเราก็เลยแบบโอเคเลือกซื้อแบรนด์นี้มา อันนี้คือมันจะขึ้นออฟใช่ไหม แล้วก็กดกดค้างไว้ แล้วมันจะขึ้นมา เหลือแค่เก้าแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบแปดช็อต หายไปแบบสี่หมื่นกว่าช็อตอะก็คือเราไปเจอเครื่องนี้มาใช่ไหม ก็ลองซื้อมาใช้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแบบตอนนี้ถ้าให้ดูตรงขนแขนเราอะคือเพื่อนบางคนก็คือลืมไปแล้วว่าเราอะมีขน คือขนแขนอะแทบจะไม่ขึ้นแล้วอะมันขึ้นมาแบบบางๆ มองไม่เห็นเลย ขึ้นน้อยมาก พูดถึงขนแขนก่อนนะ Laser แบบทุกวัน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 แบบประมาณเดือนนึงสำหรับขนแขนอะคือมันขึ้นแบบบางมากๆ เดี๋ยวจะเทียบรูปให้ดูนะคะว่าเมื่อก่อนอะเป็นยังไง แล้วก็ตอนเนี้ยนะคะว่าคือจะเห็นว่าเมื่อก่อนอะขนเยอะมากๆ ขนแบบขนเยอะจริงๆ จะพูดเรื่องขนขาต่อนะคะ ขนขาก็คือทำเหมือนขนแขนเลยแบบช่วงแรกๆอะทุกวันทุกวันเดือนหนึ่งมันก็แบบเริ่มขึ้นช้าขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันยังขึ้นอยู่เลย แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าเมื่อก่อนไม่พูดไม่ถูกคือแบบขนขาเยอะกว่าขนแขนอะมันหนาแล้วมันหยิกอะแต่พอใช้อันเนี้ยมันบางลง คือเราต้องขยัน Laser อะสำหรับขาถ้าจะให้เห็นผลจริงๆ ซึ่งมันโอเคเลยสำหรับที่แบบว่าเครื่องราคาแบบราคาประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้แล้วกัน เรื่องขนรักแร้คนอื่นที่ใช้เครื่องนี้ที่เราไปดูรีวิวอะคือเขาใช้แล้วแบบขนรักแร้เขาไม่ขึ้นบาง เราใช้แล้วมันรักแร้ดำ <laughs> ขนมันก็ยังขึ้นปกติไม่เหมือนขนแขนขนขา ก็เลยซื้อคอร์ส Laser คลินิกดีกว่า เพราะว่าแบบใช้เครื่องแล้วมันไม่ได้ผล บิกินี่ก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน เอาง่ายๆว่าถ้าใครอยากจะแบบอยาก Laser ขนแขนขนขาแล้วอยากประหยัดงบขึ้นมาอีกนิดนึง เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีอันหนึ่งเลยขนรักแร้ขนบิกินี่เราก็ซื้อคอร์ส Laser เอา ก็ประหยัดไปเยอะนะประมาณแบบเป็นหมื่นๆเลยก็ถือว่าโอเค แล้วมันก็ใช้ได้นานด้วย คือเนี้ยเคยป้ายยาเพื่อนไปหลายคนแล้วว่าแบบมันดีมันดีมันดีแบบมันดีมากๆ มันควรจะมีอ่ะเดี๋ยว Laser ให้ดูแล้วก็กดตรงนี้นะคะ อ่ะ เห็นไหมมันจะมีไฟขึ้นมา อ่ะ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ ถ้ากดสองปุ่มนี้ก็จะเป็นอัตโนมัติ ใช่ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ เราก็ไม่ต้องกด ก็จะแบบ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ก็อยากให้อันนี้เป็นตัวเลือกตัวเลือกนึงนะคะ ทุกคนลองไปดูกัน มันช่วยประหยัดงบเรามากๆ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ ก็หวังว่าจะได้ไปไต้หวันเร็วๆ จะได้ถ่ายคลิปมาฝากให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อน <laughs>